สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนะครับ เราจะมาตามหาวัตถุดิบกันครับ เราจะได้เมนูอะไรเราไปชมกันเลยครับไป วันนี้เราซื้อวัตถุดิบมาได้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เมนูอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าวศรีเช่นเคยครับโอ้วันนี้พี่น้อง ได้เมนูต้มกบตัวใหญ่แซ่บๆครับพี่น้องกับแจ่ว แจ่วพริกแซ่บๆมาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูอู้เป็นพี่น้องไปย่างหาซื้ออึ่งบ่มีเลย เลยได้เมนูต้มกบมาแทนต้มกบใส่บักใบบักขามอ่อนครับ คนอีกก่อนอื่นก็คนที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ถ้าลงคลิปใหม่ๆสิบ่ได้พลาดครับโอ้พี่น้องมามา ติบ่เขาติบ่ใหญ่เลย มาพี่น้องมา กินกัน โอ้ ต้มใส่บักขามใบบักขามอ่อนแซ่บแซ่บ อืม ส้มๆครับพี่น้อง เดี๋ยว อืม ข้าวต้วย อืม โอ้พี่น้อง บ่าวศรีบ่ได้กินโดนนะครับต้มกบเนี่ย อืม คักคัก มาพี่น้องมา หาของหาน้ำหาปลามากินกัน ใจแซ่บไปกับบ่าวศรีครับ โอ้ถ้าบ่าวศรีครบหนึ่งพันผู้ติดตามบ่าวศรีเฮ็ดเมนูหมูหันมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืม อืม มันครับพี่น้องกบ อืม โอ้คักครับพี่น้องครับ ไปกินโดนแล้วครับ อืม นี่แต่มันบอกใคร อืม โอ้พี่น้อง สุดยอดเลย เอาทาปลาเลือด โอ้เจียว อืม มันมัน อืม ปัจจุบันนะครับเวลาฝนตก ไปแห้งแมลงไปหาไต่กบครับ ไปก็พอเลยครับ แต่ก่อนผมเป็นเด็กหน่อย พอไปไต่กบอยู่กับแม่สองคนอยู่เถียงนา ก็จะมาไต่กบข้างเถียงแม่ย่านอยาก แม่บอกอย่าปากอย่าปากเลยอย่ามันเป็นขโมยครับอยู่กับแม่สองคน พอท้าได้พี่น้องแซ่บครับ อืม อืม ต้มเปื่อยๆ อืม อืม บอกนางบอกไม่ต้อง อืม อืม ดูเสียไป อืม บางทีมันมัน นะครับอับ อืม โอ้ขอได้ไปเนาะ <coughs> ผักผัก อืม อืม หาอยากพี่น้องอึ่ง พาไปหาต้มหาอึ่งมา ต้มให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีครับ ได้ได้ต้มกบมาแทนนะครับ ย่างหาตัวตลาดเลยเขาบอกว่าฝนบ่ตกถ้าฝนตกแห้งๆจึงสิมีขายครับ วันนี้น้องตัวใหญ่ๆเปื่อยๆเลย อืม ลอกหนังออกครับขาวจนปูน นะ เปื่อยครับโอ้ เปื่อยเปื่อยเปื่อย อืม โอ้ ส้มๆครับ ตัวนี้มะขามส้มดีครับ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม ไม่มีใครไม่มีใครอยู่แซมเลย อืม ขอทา โอ้ ไปไต่กบแต่ก่อน เห็นตาแมงมุมครับโอ้นึกว่าตากบเด้ ตาคือกันครับ เป็นเด็กน้อยไปไต่กบนำพ่อพ่อพาไปไต่กบครับ แม่อยู่บ้าน อืม เบิ่งเนี่ยพี่น้องอู้ ตัวใหญ่ อืม <coughs> ก็คือตลาดมาครับโอ้บ่ได้แพงปานใดนึกว่ากบสิแพง โลละร้อยกว่าบาทครับ บ่าวศรีบ่ได้กินโดนก็นึกว่ามันสิโลละสองสามร้อย <laughs> บ่แม่นครับ ถูกๆบ่แพงปานใด อืม อืม อืมน้ำต้มแซ่บครับ โอ้ อืม โอ้คักคัก โอ้ อืมลอกหนังออก อืม อืม เนื้อมันหวานครับ อืมมึงเนี่ย แต่ก่อนจะเป็นบาซีเป็นหน่อยมักเลยครับ อาตัว ขาหน่องมัน อืม เนื้อลาย อืม โอ้ แซ่บอยู่ด้วยนี่ บ่ได้กินโดน บอกว่าเวลาเอากบใส่หม้อมันเป็นเป็นตาลิตนมันยกมือกระแดกระแด นิ้วมันหดครับ อืม อืม เอาทายไปหน่อยนะ อืม มันเปลี่ยนบรรยากาศครับผมบรรยากาศหลังห้องลมเย็นๆ อู้ แซ่บๆ อู้ แซ่บพี่น้อง อู้ต้มกบสุดยอดเลยคักดีต้มกบใส่บักขามอ่อนครับบ่ได้กินสี่ห้าปีแล้วครับพี่น้อง บ่ได้กินจักเทื่อตั้งแต่มาเฮ็ดงาน แซ่บๆพี่น้องพี่น้องลองไปหามาต้มมากินกันนะครับแซ่บเลยครับ ต้มใส่บักขามมันสิส้มๆจักหน่อย คนที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับบ่าวศรีได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องมาอยู่เรื่อยๆผมอิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บครับ ถ้าบ่าวศรีครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามบ่าวศรีสิ เฮ็ดเมนูหมูหันให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หมูหันตัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งได้กินกัน เบิ่งกันกินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้บ่าวศรีก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ